สีขาวน้ำเงินนะครับรหัส เอ สิบเก้า ครับเอ้ยรหัส เอ ยี่สิบ ครับตัวนี้ เอ ยี่สิบ เอ สิบเก้า จะเป็นลายธงชาตินะครับตัวนี้จะเป็น เอ ยี่สิบ ครับ ขาวน้ำเงินครับเทสผ่านเรียบร้อยครับ เป็นลมร้อนนะครับลมช่วงเช้าไม่ค่อยนิ่งครับ ลองวิ่งเร็วดูแล้วครับพุ่งขึ้นดีมากสู้ลมแรงได้ครับ ลมเบาก็ลอยลมดีครับ พอดีผมไม่มีคนถือกล้องให้นะครับจะลองดึงเล่นลมแรง ฟังเสียงสนูครับ ถือว่าเทสผ่านครับ ถือว่าเทสผ่านนะครับเดี๋ยวจะเอาว่าวลงครับ